พี่คะพี่คะตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
อยากได้โปรโมชั่นดีๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาฟังทางนี้เลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Open Cab นะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนโปรโมชั่นที่บอกว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆ ตอนนี้นะคะ มีส่วนลดถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นของรถคันนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นตัวกระบะแคปยกสูงนะคะ เป็นราคาที่น่าจับต้องมากเลยค่ะ เพราะด้วยดีไซน์รูปลักษณ์ต่างๆนะคะ ของเจ้าคันนี้ไม่ว่าจะมาพร้อมไฟ daylight ขนาดใหญ่นะคะ ก็โคมไฟ แอล อี ดี ตัว Tail lamp แบบนี้นะคะ ไฟไหนส่องสว่างแน่นอนค่ะ ไฟตัดหมอกเราก็มีให้นะคะ ในส่วนของแม็กค่ะ ล้อแม็กนะคะ คันนี้จะเป็นตัวขอบ สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เบาะที่เราให้มาก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ มาพร้อมคอนโซลแบบนี้นะคะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ของเราก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะคะ ของเจ้าฟอร์ดของเราก็คือพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ในส่วนของแคปนะคะ กว้างนะคะ ลูกค้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้สบายเลย เดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ กันชนด้านท้ายบันไดมูฟางก็มีให้นะคะ แล้วก็ ตัว กระบะ liner นะคะ ของเราจะเป็นกระบะ liner แบบเรียบนะคะ บันไดข้างนี่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ขนของหรือเดินทางไปไหนมาไหนกันก็จะขึ้นง่ายมาก อย่างที่บอกนะคะ เจ้าคันนี้ ใส่แสนเก้าพันบาทเราไม่ขายค่ะ ราคาส่วนลด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทมีจำนวนจำกัดรีบทักมานะคะที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะเข้ามาพบกับหมูกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดเรายินดีนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ